ฮาวดี้สวัสดีครับ ผมโจชนัยจากคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการ horsemanforyou รายการที่ได้เก็บความรู้จากการเลี้ยงม้าครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการยกขาม้าตามหัวข้อที่เพื่อนๆได้ขอกันเข้ามานะครับจากวิดีโอที่แล้วที่เราได้นำเสนอไปนะครับวิธีการยกขาม้าให้ถูกต้องทำอย่างไรนะครับเอาแบบเป็นขั้นเป็นตอนแบบง่ายๆทีนี้เบื้องต้นนะครับพอเราลูบมาแต่เราก็บอกพี่แบ๊กเดี๋ยวเราจะยกขาหน่อยเราบอกนิดนึงนะจ๊ะขอมาพูดเราจะบอกขยับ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  เฮ้ยเก่งเธอว่าแต่ในกรณีที่ม้าไม่ยกมันมีหลายเคสมากเลยโอ้มีหลายเคสมากเลยนะครับเราอาจจะสามารถใช้หัวไหล่ในการช่วยบอกเพื่อให้ม้าเทน้ำหนักไปในฝั่งตรงข้ามนะครับและสามารถขอด้วยการดันและยกขึ้นนะครับโดยวิธีการจับเราจะไม่จับที่ข้อขาเราจะจับที่ตัวกีบม้าแบบนี้นะครับเวลาที่เราเริ่มทำงานขอแล้วยกไม่สูงมากนะครับเวลาที่เราเริ่มทำความสะอาดเวลาที่อาบน้ำหรือแปรงขนนะครับทีนี้เวลาที่เราวางเราค่อยๆปล่อยลงช้าๆนะครับเฮ้ยโมโหแล้วเนี่ยแล้วต้องแข็งคอเสร็จไปลูกทีนี้ด้านหลังก็จะลักษณะคล้ายๆกันโดยเฉพาะกับม้าที่อาจจะไม่ค่อยมีความคุ้นเคยในการยกขานะครับอันนี้เอาแค่เบื้องต้นสำหรับม้าที่พอฝึกเป็นแล้วเราขอมาในการที่จะจับค่อยๆลูบลงมานะครับจับพี่แบ๊กยกขาหน่อยครับแต่นะครับตอนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับอย่างนิ่มนวลพี่โจจะยกเบาๆดูการตอบสนองโอเคไหมถ้าพี่แบ๊กโอเคพี่โจจับข้อเท้ารวบกีบจับไม่ยกสูงเกินนะครับไม่งั้นม้าจะยืนตัวไม่อยู่นะครับถ้าเรากรณีที่เรายกสูงไปจับแต่พอดีนะครับทีนี้เราก็ทำความสะอาดได้แบบนี้นะจ๊ะ สำหรับคลิปต่อไปอยากให้เราแนะนำเรื่องอะไรนะครับยังไงติดตามกันเข้ามานะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ผ่านทางโพสต์ของเราได้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ